เยี่ยมไปเลย
ไหนกูขอดูแรงไอพอดหน่อยดิที่แม่งบอกวันแม่งปั่นทั้งวันอ่ะมันอยู่แรงไหนวะ ไอพอดมันจะชื่อว่าอะไรอ๋ออาซาอาซา เก็ตแม่กูเห็นมันปั่นทั้งวันสรุป เว้ยไม่อยู่แค่ซิลเวอร์หนึ่งเหมือนเดิมไอ้นาฮี
สภาพ
ไอ้เคียแม่งลงไปบอลสามมาแล้วด้วย
<laughs> ขอเถอะนะ ขึ้นบอลเถอะ
ไอ้เคียเล่น ไอ้เคียพอดเล่นทั้งวันแรงเท่าเดิมไอ้เกม
โอ้เฮียมึงรู้ว่าเพราะดูสภาพกูเริ่มพอยต์เหลือศูนย์อะ แม่ง
เออพอไอ้กูก็เหลือศูนย์เนี่ย
ไปเลยสโก
พร้อมแล้วกดเลยเลย
กดแล้วกดแล้ว
จริง
โอ้ยไหลลั่น หาห้องน้ำยังวะ มันก็หาห้องน้ำไปปะ
นั่นดิ
เคาน์เตอร์อยู่นี่
เอ้ยเราเก่งเกินไปเหรอวะ
นั่นดิ เห็นแค่แรงกูตกใจกันหมดแล้ว
Match found.
อุ้ย
เฮ้ย รู้สึกจะเจอเร็วไปหน่อย ยังไม่ทันตั้งตัวเลย
โอ้ยด่านโคุยนี่แก
ทำไมวะ เธอเป็นแบบเพียนี้ด้วย
นั่นดิ
ไม่เข้าใจเลย
ไอ้แต่อย่างน้อยก็มีไอ้เกมเลน่าไปมึงถนัดอยู่แล้วด่านเนี้ยตัว เนี้ย
They have no idea how heartless I am.
Hello guys.
ไอ้เขาเอโลกายมาแล้ววะ
เอ้ยกูโซว่าเอง
เอาเลยเต็มที่ This is competitive bro.
ไอ้เหี้ยโอเมนเขาจะเหวอเหี้ยอะไรของเขา
ไม่รู้เขา เอา duelist มาเป็นเพื่อนกูอีกสักคนหนึ่งได้ไหม มึงหยิบ duelist มาอีกสักตัวหนึ่งได้ไหม แบบกูเหงามากกูแบบเอ็นที่อ่ะกูเหงาเว้ย กูเหงามากเลยนะเว้ยเอามาเป็นเพื่อนกูเถอะ Have smoke กูมี ใช่ใช่เรามี smoke แล้วแต่มันไม่เปลี่ยนหรอก Hell yeah smoke สองตัว
โอ้ fucking god
เอา ลมควันกันตายโอ้ god ตาย
โอ้
เอ้ย ฝั่งเขาไม่มี initiator ว่ะ
เอ้ยฝั่งเขาไอ้เกมสามกับสองเชื่อกูป่ะมาสามแล้วก็มาสอง
ที่
ไอ้นายหี
เฮ้ย มีคนชื่ออ่างเปา
สาม คนไทยชัวร์ ไอ้หน้าหีมึงดูนี่ไอ้เกม ไอ้เหี้ยสาม duelist ได้เลยไอ้สัตว์
อืม
โอ้ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรกันนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยบ้าปะวะแม่งบ้าปะวะ ไอ้ชิบหายสาม duelist กูทำอะไรอะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว แค่นั้นแหละ
I will drain the life from our prey. That's all they're good for.
แป๊บนึง FPS มัน ทำไมมันตัน60วะ
ไอ้เหี้ยเกมปิงอะไรขนาดนั้นน่ะ
อ่ะเดี๋ยว อะ โออะโอโอจีโอ โอ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคคงที่โอเค โอเคโอเคไม่คงที่แล้วโอเคโอเคขอโทษขอโทษ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
B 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 B.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูรู้ว่าบีโอ้ย ปิงอ่ะปิงอ่ะปิงปิงอ่ะ
B B B B.
ตายหาคู่ด้วย
Chamber low, Sage low.
โอ้ยมันปิง
เฮ้ยโอ้
Spike planted. Last player standing.
Look my ping bro.
Keep hunting them down. They say I cannot protect them all.
Fucking shit internet.
I'm saving.
เอ๊ะมึงดูฮอไปเกมกูเล่นตรงอื่นฮะ กูเล่นข้างล่างกับเพื่อนฮะ เฮ้ยเซตนี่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  เอ เอเอเอเซตนี่
กูต้องดู
Scanning ahead.
มันปิงอ่ะ
Found them.
มันวาร์ป โอ้ย
วันฮอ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 
เอาเพื่อนยิงล้มละ แพ้แล้วด้วย
แพนติ้งเอ
Spike planted.
วันฮอวันฮอวันฮอ
โอ้ยคือกูวาร์ปวาร์ป คือกูค้างไปแล้ว อ๋อน้ำมืดอ่ะ
Last player standing.
อ๋อ ฮะ ฮะ เน็ตหลุดไปแล้ว สัตว์
น่าสงสารไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ตั้งเหลือศูนย์โอ้ไม่จริงโอ้ อา เน็ต โอ้โหโอ้โหวาร์ป อ้า อ้าว อยากย้ายไปหอมากเลยตอนนี้ ขอร้อง
B B B B. B B B.
แพ้แล้ว
แพนติ้งละ
โอ้ยมันปิงอ่ะมันปิงอ่ะมันอ้าวตายเหรอโดนด้วยวะ
Spike planted.
อ้าวโทษนะเพื่อน
ไม่เป็นไร
มันปิง
Defuse one defuse defuse one
One enemy remaining.
กูเองไอ้เหี้ย defuse อ่ะ กูเองไอ้สัตว์ defuse อ่ะ ได้เลย แต่กู ping กู ping กู warp โอ้กูเล่นแบบว่า warp ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเทพอ่ะ อ้า อ้า อย่าทำกู อ้า อย่าทำหนู
Viper can you drop me?
ถ้ามันไม่ดับเดี๋ยวกูดับเอง
เฮ้ยเหี้ย Viper จะ drop
โอเคเหี้ยไปเลย
Viper set up.
ไปเปิดอีกฝั่ง set up B
ไอ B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  P B นะ
B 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 B.
ข้างหน้ามึงหนึ่งเออนั่นแหละไอ้เหี้ยเน็ตเน็ต
Careful.
เนสลูกตาเฮ้ยลูกกระตาลูกกระตา
เฮ้ย
อยู่ทางบ้านหนึ่งตัวโอ้ยไม่ยังไม่
Rotate, maybe rotate.
rotate ยังไม่ rotate
Spotted B.
เนี่ยอยู่นี่โอ้มันปิ้ง
One enemy remaining.
เหลือ Chamber window window window
Oh, last window. B win.
Cover going out.
มัน smoke ปิดละ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยอยู่นี่ทาง mid ทาง mid ทาง mid เปิดเก็บละ
Still just human.
Nice.
โอ้โหไอ้เชี่ยกูบอกเลยเอิร์ธกูได้ content เต็มเลยอะ
We are strong because we are together. Don't forget.
กูได้ content เต็มเลยกูดังไล่เฮียจริงๆ
ฮะ
ว้า
ไปเองไปเองไปเอง
โอ้
ไปเองทั้ง
อ๋อ ping ทั้งเกมโอ้ไอ้เหี้ยมึงคิดสภาพแล้วกู ping ทั้งเกมกูชนะได้
ขอเอ้ยขอมาได้เกมขอปืนได้ขอปืนได้ขอปืนได้
กู
Need a drop.
ปิ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอดูก่อนว่ามีใครจะ
แล้ว
drop ให้มึงป่ะ ห้าสี่สาม
Thank you.
กูต้อง drop ดิอ่ะ
แล้วก็ไม่มีใคร drop ให้กูเลยขอบคุณมากกู ping ไอ้เชี่ ย
Oh, A, A.
มึงดู ping เศษดิ เราดูเก็ตดีดอะไอ้เหี้ย
Many in A. K, K.
Still in sight.
เฮ้ยแค่ฟูฮอหน่อยเฮียกูขึ้นดูฮอนะ
โอเคตอนนี้กู ping ยิงโดนใครไม่รู้เลน่ามั้งอ้าวได้ด้วยสัตว์มันว้ามันตัดเชือกเองไอ้เหี้ยอย่า
วันฮอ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 
นิด อย่าทำร้ายกู
Welcome to my world. Spike planted.
บี
B, B, B.
โอ้โหไอ้เนตไอ้เหี้ยว้ากูฆ่าคนได้เมื่อกี้ก็ดีแค่ไหนละวันมิดเลน่ามิดโอ้มันปิง
Placing sentry turret destroyed.
Last player standing.
โอ้กูเห็น warp อะกูเห็นคน warp ละ ping 5,000 ping 6,000
No time, no time.
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
ยังศูนย์สีอยู่
โอ้โห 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 ปิง40ปลอมอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูมันขึ้นดิมึงดูปิงมันขึ้นตลอดเวลาดิ
Oh, set up B.
10 ปี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูลองอะไรบางอย่าง ใช่ไอเชียมันไม่ได้ผลหรอก ลองไปทำไมก็ไม่รู้ มีเอบางตัว
You want to play? Let's play.
บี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 
เอ้ยมันทำเหี้ยอะไร ตอนเนี้ยกูปิงแล้วกู วาร์ป โอ้ยเหี้ยกูยิงไปอย่างเยอะทำไมโดนไวเปอร์2นัดเองวะ
One enemy remaining.
ไวเปอร์อยู่ข้างล่าง ตรงล่างเพื่อน เหี้ยเดินยิงอยู่บนหัว
เฮียกูโคตรสงสารเลยนะอีกฝั่งเลยสัตว์
You're not a good shot
สงสารกูเถอะ
Don't worry. There are other ways to be useful.
ไอ้เหี้ยมึงดูปิงเศษฝ่ายตรงข้ามดิ มึงแบ่งเน็ตไว้ให้กูได้ปะไอ้เหี้ย มึงแบ่งเน็ตมาให้กูหน่อยได้ไหมอ่ะ คือแบบเน็ตมึงแรงมากอ่ะ แบบปิงมึงแค่นั้นคือแบบมึงลื่นมากอ่ะ ไอ้เหี้ย คือแบบกูอยากได้เน็ตมึงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเซตเอเหรอ เซตเอ เอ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 
เซตเอ
Revealing area.
Okay.
Still in sight.
เลน่าหาย
Spike planted.
โอ้ยเฮีย
ห่วย120เลน่าเข้ากับเลน่ากู บางทีอะนะ
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห ถ้าล็อกได้สักคนสองคนนะ
Imagine if I die. One enemy remaining.
โอ้ ย
Cover, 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 cover.
เอ็ดไป
สวยไอ้สัตว์
ว้า ว้า เรียบร้อยอดเอ็ด
กูดูเหี้ยอะไรอยู่อ่ะกูดูเหี้ย
The last thing they'll see before they die.
อดเอ็ด ไปหนึ่งคน
Lucky them.
Nice, thank you, Omen.
แล้วก็
ของ อย่างเงี้ยบ้าง
ไม่มีใครดับกูเลย
Need a drop.
เกม เกม
ฮะ
ทำอะไรกันอะวาโล
วอโล
บาโล
ห่วยไม่มีใคร drop กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่นะ
ดูสภาพเน็ตกูเน็ตกูพุ่งไป5,000นะ
เออเกมไอเกม เมื่อคืน กู ตอนก่อนจะนอนมีกูมีปั้นมีน้องตัน กูไปบายน้องตันไป7 รอบอะ
อุ้ย mid สอง mid สองมี Sage กับ Chamber นะ
ตาย มีอีกตัวหนึงเกม
Chamber หลัง Chamber หลัง
มีเลน่าอีกตัวหนึงมีเลน่าอีกตัวหนึงมีเลน่าตรงนี้ตรงนี้เลน่าตรงนี้
เฮีย
เลย
แม็ก
mid สอง mid สอง mid สองเลย โอ้ยเฮียมันมาหลังแล้ว
One enemy remaining.
มีเล่นด้วย
Down mid.
ไม่ได้ยินหรอก
อะไรบอยโยมึงอะ
เปิดตัดสินควร เออ
กูได้ยินอ่ะเดี๋ยวมึงเล่นด้วยอ่ะ
Level heads until we're home, yes? Good.
แต่ตอนเนี้ยเน็ตกากไอ้เหี้ย
ตาแรกละลายพฤติกรรมเน็ตไอเกมจำไว้ตาแรกตาแรกละลาย
โอ้โห ละลายพฤติกรรมละลายเน็ตเนี่ย
เปียกมัน
ไอเกมขายไปกู drop ให้ขายไปขายไป
Need a drop. Thank you.
สภาพโอ้ยโอ้ย
อ่า
เฮียเราคงต้อง drop กันอยู่สองคนอ่ะกูดูทรงละ
เออ ไอคนอื่นที่มันมีตังค์มันไม่ drop ไง
ว้าวว้าว
Set up B, set up B.
วาร์ปกู warp อ่ะ กู warp ได้อ่ะทำไมอ่ะทำไมค่าเฉลี่ยมันสูงตลอดเลยอ่ะ ไอเชี่ยทำไมอ่ะ
From mid, from mid, from mid.
กูถือมีดใส่เขาละ กูถือมีดใส่เขาอีกละ กูถือมีดใส่เขาอ่ะอ้าวแล้วทำไมกู
ถ้ามึงกลับบ้านวันจันทร์พ่อมึงจะบ่นไหม
ไอ้กู warp อ่ะ กูอยู่ข้างล่างกู warp ขึ้นไปข้างบนได้ยังไง
ไม่ก็เดี๋ยววันจันทร์ตอนเย็น
โอ้ยทีกูตายนี่ ping แบบ ping ปกติเลยนะมึง
เจอ
เออ
กูได้ไปบ่อยมึงไง
Spike down mid. Last player standing.
เดินยิงเข้าหัวไอ้เหี้ยเลน่าในไซอะ
นะ
Scanning ahead. There they are.
เจอแล้ว
One enemy remaining.
เลน่าในไซนะ
Four.
ระวังระวังปีข้างหลังแน่นี่ไอ้เหี้ย
โอเค
That's right.
ไอ้เหี้ยทีกูตายเนี่ยปิงปกติปกติ
Stay taut as a bowstring. The fight demands it.
ทีกูตายเนี่ยปิงปกติมากปิงนิ่งมากไอ้เหี้ยที่
Need a drop.
เล่นเนี่ยอะ
เออ
ไอ้สัตว์
Killjoy, can you drop me?
Thanks.
Thank you.
Track them down.
เฮ้ย บนท่อมันจะมีหนึ่งตัว
Set up
ไม่ได้ดูท่อนะ ระวังมาท่อ
Spike down B.
โอ้ยเหี้ย เอลีน่าอีกแล้วทำไมกูต้องมาเจอมันตลอดเลยวะ
Last player standing.
กูยิงอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
กูต้องมาเจอลีน่าตลอดเลยเชี่ยแล้วพอกูเจอมันเน็ตกู ก็จะไม่ดีตลอดเลย
One enemy remaining. Spike planted.
Last one planting planting planting
มันยิงเน็ตปะ ไอ้เชี่ยเนี่ยมันยิงเน็ตไอ้สัตว์
ไม่รู้อะ
อันติลง
Backside, backside.
เอ้า
ไม่เช็คให้สุดไง ไม่เช็คให้ สุด
That's right.
กูวาร์ปอะเน็ตกูวาร์ปได้อะไอ้เหี้ยมันพากูวาร์ปอะกูยืนอยู่ตรงนี้แม่งพุ่งกูเข้ามาตรงเนี้ย เหี้ย
อืมโอ้โหกู drop ให้ไม่ได้ด้วย
เออเรา save หนักมาก
มาซื้อก่อนเล็กไว้หน่อยก็ได้
save ไม่ทันด้วยไอ้เหี้ย
เจ็ดติ้งเอ
Okay.
วันฮอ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 
Revealing area.
พอมันจะลงแล้วนะ
Two mid.
เอามาทางดับเบิลดอ
You're right. You're right, Omen.
Spike down A.
Nice.
กูเดินมาไม่ได้ไม่มีปืน
One enemy remaining. Spike planted.
เรียบร้อยแล้วเพื่อนจบแล้ว
Nice.
อุ้ยแชมเปี้ยน
ขอกู้นะ เอ้ยใช่เหรอขอได้ปะขอได้ปะ
ใช่
เอ้ยไม่เอามึงก่อนมึงเล่นไปเลยดีกว่ากูไม่เอากูไม่เอา
เฮ้ยแต่มึง top frag นะเว้ยไม่เอาออร่าหน่อยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปเห่อะมากเดี๋ยวกูเห่อะมากเดี๋ยว
Last
โอ้
ยิงไม่โดน
round in the half.
โหเดี๋ยวเหอะมากเลย
We can't take anything with us after this. Can I get this?
เอ้ยไอเกมไอเกมมานี่ดิ
อะไร
ลองถือแป๊บนึงดิขอถือแป๊บนึง โอ้โห
แชมเปี้ยนนะไม่มีออร่าวะ
เอาไปมี
อ๋อมันเป็นออร่านี่นี่หว่า
เอ้ยไอเกม drop เพื่อนเกม drop เพื่อนเกม drop เพื่อน
กำลังเกาหัวเลย
เฮีย
กำลังเกาหัวเลยเฮีย
You want to play? Let's play.
ระวัง peek mid นะ ระวัง peek A ด้วย ระวัง peek B ด้วยเฮียระวังมากหมดละ
Set up.
B เข้า B นะ แต่กู warp
ทางนี้โล่งเกมกูดูให้อยู่เมื่อกี้โล่ง
กู ping กู ping กู ping โอ้โหขนาดเปิด ulti กูยัง ping อ่ะ
Spike down B.
แล้วกูโดนอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันเห็นออเปอเรเตอร์จากไหนวะ
One enemy remaining.
What the fuck
Revealing area.
Switching sides.
I will survive them.
อันนี้งานลำบากหมดละเกม ลำบากเข้าไซส์ละไม่เป็นไรมัน
แป๊บนึง ค้าง
I will control mid to A or B.
แค่เข้าไป
ค้างอ่ะอยากค้างเอ้ยค้างไอ้เหี้ย
อ่า มิดทูเอมิดทูเอ
โอ้โหกูว่ามาตรงมิดด้วยขอบคุณ APS ละ0ลงไปปริง bro
เป็นเพราะมือ stream หรือเปล่าเกม